แผนกเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล มีกิจกรรม Big Cleaning โดยมีพี่ปวส 2 ได้ร่วมทำความสะอาดห้องเรียน และภายนอกห้องเรียน โดยกิจกรรม มีการกวาดพื้น เช็ดกระจก ล้างมูลนกพิราบ เพื่อเตรียมความพร้อมในการนำคอมพิวเตอร์จำนวน 20 เครื่อง เพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอน นำโดยครูสุพรชัย บุญสิริมโนศักดิ์ ในการควบคุม กำกับดูแลกิจกรรมในครั้งนี้ แผนกวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ประสบปัญหาเกี่ยวกับจำนวนนกพิราบ ซึ่งมาอาศัยอยู่ตามหลังริมหน้าต่าง ทำให้เกิดสิ่งสกปรกสะสมมาเป็นเวลานาน อาจเกิดเชื้อโรคและไวรัสตามมาได้ ทางแผนกได้ร่วมมือร่วมใจกันในการทำงานครั้งนี้ ข่าวโดย นางสาวลักษ์ขณารูปสวย ภาพโดย ครูเสือน้อยคนเดิม